ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยากจะมาระบาย ถึง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทำไมต้องเหนียวแน่นกันขนาดนี้ทำไมต้อง อยู่กันยาวนานขนาดนี้ครับถามทุกคนหน่อยคือไม่ใช่อะไรครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสคือปลื้มนะครับแล้วก็ดีใจก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับที่อ่า support นะครับในช่องข่าวของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงคลิปไหนทุกคนก็ยังเข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากจริงๆครับหนึ่งปีกว่าๆทุกคนก็ยังดูอุ้มอิ้มทุกวันนะครับคือปลื้มใจครับวันนี้ นั่งรถมาขอนแก่นนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห ทำไมพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับบอสโจทำไมเขา ทำให้เรารู้สึกดีจังเลยอ่ะทำให้เรารู้สึกเขาจังเลยอ่ะรู้สึกรักเขาจังเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มรักทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูข่าวช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับอุ้มอิ้มซึ่ง ระยะทางเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าทุกคนจะจะทิ้งอุ้มอิ้มไปเมื่อไหร่ทุกคนจะเลิกดูข่าวของอุ้มอิ้มเมื่อไหร่ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอุ้มอิ้มไม่ได้คิดเลยนะครับแต่วันนี้นั่งรถมาแล้วเราคิดว่าโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังให้การ support เราเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือเรารู้สึกว่า มัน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 เกินคำว่า เอฟ ซี ไปแล้วอะครับมันเหมือนเป็นครอบครัวกันแล้วนะครับอันนี้ก็เลยแบบอยากจะมาพูดถึงนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ว่าอุ้มอิ้มเนาะจะอ่านข่าวบนรถหรืออุ้มอิ้มจะเดินทางไปไหนนะครับทุกคนก็ยังเข้ามาดูข่าวมาให้กำลังใจอยู่เสมอแถมยังบอกให้อุ้มอิ้มขับรถปลอดภัยด้วยนะบางคนซึ่งไม่รู้ว่าอุ้มอิ้มกำลังจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้เราเรานั่งรถมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าทุกคนหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับเกือบจะสองปีแล้วก็ยังอยู่กันแบบนี้นะครับและซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับก็คือได้มีการ โพสต์ลงโซเชียลเนาะบอกว่าให้ทุกคนแสดงความรู้สึกนะครับถึงอุ้มอิ้มมาได้คนละหนึ่งประโยคโอ้โหอุ้มอิ้มไปนั่งอ่านนะครับจะบอกว่าน้ำตาไหลเลยทุกคนจริงๆครับมันมันประมาณ หลายร้อยร้อยคอมเมนต์นะครับสี่ร้อยกว่าคอมเมนต์คือเราไปนั่งอ่านแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห ทุกคนให้ความสำคัญเรามากขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับแล้วก็อุ้มอิ้มก็เลยมองว่าโอ้โหพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็คืออ่าบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยได้ใจทุกคนนะครับก็ทุกคนก็ได้ใจอุ้มอิ้มข่าวกระแสเหมือนกันทุกๆยอดวิวทุกๆยอดการกดไลค์นะครับ อุ้มอิ้มอยากจะบอกว่าทุกคนสำคัญกับชีวิตอุ้มอิ้มมากๆเลยนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแบบระบายนะครับความรู้สึกจริงๆนะครับอย่างวันนี้ก็คือแบบโอ้โหบางทีอุ้มอิ้มแบบ อ่านข่าวด่วนเวลาแบบมีข่าวอะไรทุกคนก็จะส่งข่าวสารมาให้อุ้มอิ้มตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์หนึ่งแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนะครับโทรมาเลยบอกว่าอุ้มอิ้มตอนนี้น้องกำลังทำอันนี้อันนี้อยู่นะครับซึ่งพอพอคุณพี่เขาเนี่ยไปดูว่าอุ้มอิ้มกำลังทำงานอยู่เขาก็ก็มาขอโทษนะครับแต่ว่าคือเราก็รีบเลยนะครับเราก็รีบทำงานแล้วก็รีบมารายงานข่าวด่วนให้ทุกคนได้รับฟังกันเลยครับก็คือจะมีเหตุการณ์แบบนี้ครับเกิดขึ้นกับชีวิตอุ้มอิ้ม กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วนั่นก็คือแฟนคลับของน้องนะครับที่คอยเช้ามาก็จะทักมาหาอุ้มอิ้มนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆว่าวันนี้เมื่อไหร่จะอัพคลิปวิดีโอวันนี้อุ้มอิ้มหายไปไหนอะไรแบบนี้ครับทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ รู้สึกปลื้มใจนะครับปลื้มใจจริงๆก็หนึ่งปีกว่าๆแล้วก็ถามว่าเป็นระยะเวลานานไหมสำหรับอุ้มอิ้มคือนานนะครับนานมากๆเลยเราตื่นเช้ามาเรามานั่งอ่านข่าวให้ทุกคนได้ฟังเอาจริงๆเกือบทุกๆชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับแต่ทุกคนก็ยังแบบโอ้โหให้เกียรติมาดูข่าวอุ้มอิ้มนะครับให้เกียรติมาคอมเมนต์ให้เกียรติมากดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยครับทุกคนก็ต้องบอกว่าโอ้โห รักทุกคนมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่กันไปแบบนี้ยาวๆนานๆนะครับแล้วก็ขอให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนมีความสุขนะครับกับการดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะบางคลิปก็อาจจะแบบว่าโอ้พูดไปเรื่อยบ้างแต่ทุกคนก็ยังให้เกียรติเข้ามาฟังนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนน้องอิ้มก็จะพยายามแสดงหมายถึงว่านำเสนอในมุมที่บวกนะครับเราจะไม่แบบมีพลังลบเนาะเพราะว่าโอ้โหคืออย่างที่บอกว่าทุกคนทำงานมาก็เหนื่อยแล้วเราก็อยากให้ทุกคนดูแต่สิ่งที่มันดีๆนะครับเกี่ยวกับข่าวสารของน้องนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์นะครับต้องบอกว่าคือตอนที่อ่านนะครับเริ่มอ่านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขาแล้วก็มาไล่อ่านวันนี้ด้วยนะครับก็คือแบบโอ้โหทุกคนเนี่ยมองว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเสมอต้นเสมอปลายนะครับซึ่งอุ้มอิ้มก็มองว่าทุกคนก็ไม่ต่างจากอุ้มอิ้มเลยนะครับทุกคนก็เสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะครับไม่ว่าอย่างอย่างผลงานน้องอะไรต่างๆที่ออกมาหรือว่าอุ้มอิ้มจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนเนี่ยทุกคนก็ตามเข้าไปให้กำลังใจนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกๆแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ ดีใจมากๆนะครับขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณพลังบวกจริงๆที่อยากให้อุ้มอิ้มทำตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆทุกคนก็บอกว่าอุ้มอิ้มอย่าหยุดนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยพ่อๆแม่ๆรอ support เต็มที่คือมันเป็นพลังงานที่แบบบวกสำหรับเรามากๆเลยนะครับทำให้เราแบบอยากสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าอยากทำงานในจุดๆนี้ต่อไปจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเนาะที่น้องเนี่ยเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วก็ทำให้พวกเรา ที่อยู่บนแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับได้มารู้จักกันแล้วก็ได้มาทักทายกันได้มาเป็นแบบว่า พื้นที่แห่งความสุขของกันและกันนะครับเนาะก็ขอบคุณน้องด้วยน้องก็เป็นคนหนึ่งเลยที่มาเป็นพลังบวกให้กับพวกเรานะครับแล้วก็อย่างบางทีเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังแบบ ไม่มีกำลังใจหรือว่าท้อแท้ดูข่าวอุ้มอิ่มดูคลิปน้องอะไรแบบนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความโชคดีของเราที่เราเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์น้องตั้งแต่แรกๆนะครับทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามอุ้มอิ่มมาจนถึงทุกวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าบางคลิปบางข่าวอุ้มอิ่มก็อาจจะไม่ได้รายงานแบบเต็มที่หรือว่า รายงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ถูกใจทุกคนแต่ว่าทุกคนก็ยังให้เกียรติมาบอกให้เราสู้ๆนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากมากมายจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาระบายนะครับอันนี้เป็นคลิปนี้จะตั้งหัวข้อว่าวันนี้จะมาระบายถึง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับต้องบอกว่าโอ้โหทุกคนเหนียวแน่นมากๆนะครับแล้วก็ยังอยู่กันแบบนี้แบบยาวนานมากๆก็ขอให้ทุกคนอยู่กับอุ้มอิ่มแบบนี้ตลอดไปนะครับได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับขอบคุณมากมายจริงๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนยังจะยังอยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้อุ้มอิ่มก็มาที่ขอนแก่นนะครับวันนี้จะเห็นอุ้มอิ่มอ่านข่าวบนรถเนาะตลอดทั้งวันเลยก็พรุ่งนี้มีงานนะครับที่ขอนแก่นนะครับทุกคนเป็นงานแบบว่าโปรโมทรถนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้น้องเนี่ยเดินทางไปถ่ายรายการตีสิบเดย์นะครับก็ฝากทุกคนให้กำลังใจน้องด้วยเนาะต้องบอกว่าได้พักผ่อนไม่กี่วันก็เดินทางไปทำงานต่อแล้วนะครับตีสิบเดย์วันนี้ก็น่าจะเดินทางคืนนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มถ่ายก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเปิดฤดูกาลเจอกันอีกทีแต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยวิมต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่แน่ใจต้องดูคิวก่อนว่าจะได้ไปไหมแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ไปแน่นอนนะครับไปเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ